มุกดาหาร ตำรวจสนธิกำลังไล่สกัด2วัยรุ่นใช้เก๋งขนยาบ้า1ล้านเม็ดทะลักชายแดน จังหวัดมุกดาหารยาบ้ายังทะลักข้ามโขงแนวชายแดนส่งให้เครือข่ายฝั่งไทยใช้รถเก๋งขนถูกเจ้าหน้าที่สกัดตรวจจับยาบ้า 998,000 เม็ดผู้ต้องหาเยาวชนเป็นนักบิน2คน เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 พันตำรวจเอกอุกฤษ สังคมณีผู้กำกับสภ.ดอนตาลได้รับแจ้งจากสายข่าวได้รับแจ้งจากสายลับว่า จะมีการลักลอบขนยาบ้าเข้ามาในพื้นที่บริเวณถนนสาธารณะ บ้านนาคำน้อย เหล่าหมีตำบลโคกสว่าง ตำบลเหล่าหมีอำเภอโดนตาลจังหวัดมุกดาหารจึงรายงานพลตำรวจตรีไพโรจน์ ไทยพุทธาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจเอกวิจิตร บุญวรรณผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดมุกดาหารนำกำลังร่วมวางแผนก่อนแบ่งกำลังออกตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามเส้นทางที่ออกจากริมฝั่งโขงเวลาต่อมาได้พบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้50อุบลราชธานี กำลังขับผ่านจุดตรวจเจ้าหน้าที่ ได้ให้สัญญาณหยุดรถและได้ตรวจสอบ คนขับพบคนขับทราบชื่อนายเอนามสมมุติอายุ17ปีเป็นชาวตำบลสามัคคี อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร และยังมีนายบีนามสมมุติอายุ16ปีชาวตำบลกุดเชียงหมีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร นั่งโดยสารมาด้วยกันเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจค้นภายในรถและพบ กระสอบสีฟ้าซุกซ่อนอยู่ในห้องโดยสารจำนวน5กระสอบ ตรวจสอบภายในกระสอบ พบบรรจุยาบ้าจำนวน 998,000 เม็ด เจ้าหน้าที่จึงนำนักบินผู้ต้องหาทั้งสองคนพร้อมของกลางยาบ้าส่งพนักงานสอบสวนสภ.ดอนตาลเตรียมขยายผลตามตัวกลุ่มขบวนการค้ายาบ้าข้ามชาติกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นิรันดร์ชัยชุติการ ข่าวภาพจังหวัดมุกดาหาร PP News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ไอดีไลน์ ต้น TON 0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับซีพี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม